ทุกคน ถ้ากุมารนะ ถ้ากุมารเปลี่ยนจากกำไลนะ เปลี่ยนจากกำไลมาเป็นสร้อยข้อมือนะ นี่แสดงว่า จะต้องมีอะไรใหม่ๆแน่เลย อาจจะ <laughs> ได้มีอะไรใหม่ๆแน่เลย ถ้าพระขันก็เปลี่ยนเป็นสร้อยข้อมือแล้ว ถ้าพระขันก็เปลี่ยนสร้อยข้อมือแล้วนะเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสร้อยข้อมือแล้วนะ เปลี่ยนจากสร้อยข้อมือแล้ว แสดงว่า ต้องมีอะไรใหม่ๆแน่เลยเนาะ เปลี่ยนจากกำไลหยกแล้ว ก็มาเป็นสร้อยข้อมือแล้ว แสดงว่าถ้าพระขันเปลี่ยนอย่างเงี้ย แสดงว่าต้องมีอะไรใหม่ๆแน่เลย ลุงตู่ต้องชนะ <laughs> แสดงว่านายกต้องชนะแน่เลย เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าท่านเปลี่ยนอะไรอย่างหนึ่งเนี่ย แสดงว่าต้องมีอะไรใหม่ๆ ถ้าเปลี่ยนมาใส่ทองเนี่ยนะ แสดงว่าต้องมีอะไรใหม่แน่เลย เตรียมเฮได้นะคะเนี่ย เขาเปลี่ยนจากกำไล เปลี่ยนจากกำไล เปลี่ยนจากกำไลหยกมาใส่ทอง แสดงว่า ต้องมีอะไรใหม่ๆ ชนะชนะชนะ รวมไทยสร้างชาติต้องชนะนะคะ พูดแค่นี้แหละ พูดให้ฟังเฉยๆ